อย่าเดินออกไปทางนั้นมานี่มานี่ มาหาพ่อโอ้โอ้ย เปียกเบิดเลยฮัน ว้าย อย่าออกข้างทางไหมลูก ครับทุกคนวันนี้พาแสนดีมาเบิ่งน้ำแกงนะครับ ขึ้นมามื้อนี้ก็ขึ้นมาอีกประมาณ ครึ่งคืบหรือคืบนึงนี่แหละทุกคน สามมื้อนี่ระยะทางร้อยเมตรกว่าแล้วนี่ พาแสนดีมาแล่นไปเพื่อกันนั่งลงก่อนเลยนี่ดาก แดงไปละ เบิ่งเลย อันนี้หน้าผมขับทางผู้ เห็นบอกหน้าฝั่งนี่หาหน้าลุงท่วมไปแล้วฝั่งผมยังเห็นเขียวๆอยู่ สิท่วมซ้าละป่า อันนั้นบ้านหัวหน้าผมน่ะ จมน้ำเลยแหละ <laughs> น้ำจู้แหละทุกคน อ๋อ เพราะว่ารถเฮามันผ่านมาได้เนาะ ถ้าเวฟน่าจะได้อยู่แต่ว่า ไอ อันนี้ไม่ไม่ได้หรอกนี่รถเกียร์ออโต้นี่ รถคลิกนี่ ไปใส่ละอีหมูน้อยเพิ่นเอากระเป๋าเพิ่นไปนำเบิ่งดากเพิ่นไป <laughs> โอ้ย ดากแดงอ่องต้องเพิ่นนะ โอ้ย <laughs> ก้าเหรอลูกเหรอ สนุกไหมคะ ป้าเปียกเพิ่นละนะเละเพิ่นละนะ รองเท้าถอดแล้วบัดนี้ ถอดรองเท้าเหรอใช่ใช่ใช่อ่ะใช่ใช่ใช่ก่อน อ่ะใส่รองเท้าเร็ว มาใส่รองเท้า มาใส่รองเท้ามาใส่มา มาใส่มาใส่มา ใส่ใส่ใส่ ใส่รองเท้าก่อนใส่รองเท้าก่อนโอ้โตโตโตเดี๋ยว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 ฮัน ใส่บ่ได้เฮ้ย ต้องใส่ดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ใส่ให้ก่อนให้แม่ใส่รองเท้าให้ก่อนลูก อืม อ่าก่อนเส้นนี้ไปไปนี่ อ่าเดินทั่วนิดนึง ทางเส้นนี้เป็นทางแดงนะครับ เออเออเออ นักสำรวจ <laughs> โอ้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 ย สนุกไหมคะ สนุกไหม สนุกไหมคุณหมู คุณหมูสนุกไหมคะ โอ้โหอย่าเดินออกไปทางนั้นมานี่มานี่ มาหาพ่อโอ้โอ้ย เปียกเบิดเลยฮัน ว้าย อย่าออกข้างทางไหมลูก หืม อย่าออกข้างทางอยู่ตรงนั้น เออ โอ้โห มันจะลื่นขนาดได้นี่ฮะ ไม่เอาถุงขนมทิ้งทิ้ง ไปไปหาแม่มาดิไปวิ่งไปหาแม่เร็ว ไปหาแม่ก่อน ไปหาแม่ ฮะคนเดินมาลูกไกลๆเนาะ อย่าลงไปไปนี่มาแสนดี แสนดีไปหาแม่ก่อน ไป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 หาแม่ชิ ไปหาแม่ชิไปไปหาแม่ก่อนไป แม่อยู่ไหนนะเอาไปหาแม่ก่อนไป ไปเดินไปหาแม่นะคะไป ไปหาแม่เอาไปไปจูงแขนแม่ก่อนไป เอาไปเร็วไปหาแม่พาแม่ลงมาแม่ลงมาเด้อว่าจะสิเด้อ ไหนแม่อยู่ไหน มาม่าอยู่ไหนคะ เปียกหมดแล้วนะครับทุกคน อาหมูน้อยมาเล่นน้ำหาหาย่างขึ้นไปนะพู เบิ่งแม่พุ่นนะเบิ่งแม่พุ่นสิย่างลงมาอย่างนี้ไปพุ่น ไป ไปไปหาแม่เร็ว เอาไปหาแม่ไปเอากระเป๋าไปให้แม่ก่อนเอากระเป๋าไปเก็บไว้ก่อนไป เอากระเป๋าไปเก็บก่อนโอ้โห เอากระเป๋าไปเก็บก่อนนะคะ ไปเลยกระเป๋าไปเก็บก่อน เอาตัวอำเอากระเป๋าให้แม่ก่อนไป เอาบัดนี้บ่ลุกเลยบาทนี่คน ไม่ลุกเลย ไม่ลุกเลยเหรอ ลุกขึ้นเอากระเป๋าให้แม่ก่อนเอากระเป๋าให้แม่เก็บก่อนเร็ว กระเป๋าให้แม่เก็บก่อน อืมเอาให้แม่ เอากระเป๋าให้แม่เร็วอืม โอเค โอเค เอามาไฮไฟกันก่อนตึมข้างนั้นด้วยข้างนั้น ข้างนั้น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 ข้างพุ้น เอามือมา มา โอเคบายบายพ่อก่อนบายบายขอบคุณค่ะโอเค แล้วทุกคนพูดอ่ะ